โอ้ซุ่มซ่ามอีก
โอ้โห เน่
ขออภัยไหมคะผมฉันรีบเพคะเสด็จแม่
รีบไปหรือเปล่าลูกเดี๋ยวเป็นอะไรเข้าเนี่ยแย่ทั้งคณะเลยนะ
องค์หญิงแล้วเพคะ เสด็จแม่ ด้วยค่ะ
หายไปไหนมา
คือว่าหม่อมฉันกำลังเก็บดอกไม้อยู่ในอุทยานหลวงนะเพคะ
โอ้ แม่ตามหาทั่วรอบวังหมดแล้ว แม่มีธุระสำคัญอยากจะบอกกับลูก
เสด็จแม่มีเรื่องอะไรเลยเพคะ
อ้าว กนกวันไม่รู้เหรอ ว่าตอนนี้ พระพี่นางเจ้าขวัญชนก ทำเรื่องงามหน้าน่ะสิ
ทำเรื่องอะไรเพคะ
ไปให้ชัยคานดันมอบแหวนธรรมรงค์วงมั่นให้กับไอ้ชายขอทานเสด็จพ่อรู้เข้าเป็นไง สั่งกักขังสนมไม่เห็นดาวเห็นเดือนจนกว่าจะมีคำสั่ง
เป็นความจริงเหรอเพคะ
สมน้ำหน้า
ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันกนกวันจะไปขออภัยโทษจากเสด็จพ่อนะเพคะ
ช้าก่อน จะไปไหนกนกวัน
ทำไมเพคะเสด็จแม่
อย่าบอกนะ ว่าจะไปช่วยแม่ขวัญชนกเขาน่ะ
ก็ใช่นะสิเพคะ
กนกวัน เรื่องนี้เนี่ย แม่ขอเถอะ นี่คือคำสั่ง แม่วางแผนการไว้หมดเรียบร้อยแล้ว กนกวัน เจ้าไม่รู้หรอ ว่าแผนการที่แม่วางไว้เนี่ย ตำแหน่งลูกหลวงจะต้องเป็นของเจ้าแต่เพียงผู้เดียวนะลูก เพียงแค่ลูกทำตามที่แม่สั่ง นี่เห็นไหมจดหมาย รับไว้ซะ ฟังคำแม่ไว้ให้ดี ให้นำจดหมายฉบับนี้ ไปไว้ที่ตำหนักของแม่ขวัญชนก ลูกจะทำวิธีการยังไงก็ได้ ให้แม่ขวัญชนกนั่นน่ะ เอามือมาแตะที่ต้นคอ แล้วหลังจากนั้น ลูกก็ร้องกรีด กรีดให้สุดเสียง ที่เหลือแม่จะเป็นคนจัดการเองลูก
เสด็จแม่ หม่อมฉันรู้ดี ว่าที่เสด็จแม่ต้องยอมทำทุกอย่าง ก็เพื่อหม่อมฉันกนกวันคนนี้ แต่ว่าหม่อมฉันกนกวัน ไม่เคยอิจฉาพี่นางเลยสักนิด ตำแหน่งลูกหลวง หม่อมฉันจะถือว่าหม่อมฉันมีบุญวาสนาสู้พี่นางเขาไม่ได้ เสด็จแม่ ไม่ใช่ว่าหม่อมฉันไม่รักเสด็จแม่ แต่ว่าหม่อมฉัน คงทำตามที่เสด็จแม่รับสั่งไม่ได้เพคะ
กนกวัน ทำไมเจ้าเป็นคนแบบนี้ล่ะลูก ฮะ ที่แม่ทำทุกอย่างเนี่ย ก็ไม่ใช่เพื่อเจ้าเลยเหรอ แม่รักลูกแท้ๆแต่ลูกไม่เคยเชื่อฟังแม่ เห็นคนอื่นดีกว่าอย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไร ในเมื่อคำ ของแม่นั้นมันไม่มีความหมายเลยแล้วก็ จำไว้เลยนะกนกวัน แม่จะให้เจ้าเลือกเอา ระหว่างอีขวัญชนก กับแม่แท้ๆเนี่ย ใครมันจะสำคัญกว่ากัน
เสด็จแม่ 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 ผมฉันจะทำได้ยังไงแล้วเบคะ พี่นาง เสด็จแม่ เมื่อสิ้นเสียง แม่สั่ง เอ่ยนั่งใจหาย กนกวันต้องวันใจ เอ่ยให้สงสาร เป็นห่วงพี่ขวัญชนก เอ่ยอกสถาน สุดจะแก้เมื่อแม่ต้องการเอ่ย สงสารพี่ พี่นางขวัญชนก ยกโทษให้หม่อมฉันด้วยนะเบคะ
สร้างความเสียใจกับกนกวรรณ
ดูแลพระองค์ด้วยนะเบคะ
จะทำได้หรือไม่ครับซึ่งเป็นคำ